ครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเพชรจัดตำกุ้งสดสู่เอื้อยคนงามของข่อยกิน ตำกุ้งสดกิโลหนึ่งพี่น้อง มามา สดๆ กันเลย น้ำปลาร้านัวๆ ผักหยังบุเกาหลี สาวมลซื้อมา มาพี่น้องเฮา บ่หลาย อ่ะพี่น้อง
หัวหยุ่งหัวยองจังเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาพี่น้องมานี่
มาเด้อ มาเด้อ
เอาจัดกันเลยครับ เอาเย่
กิน กินเฮา แซ่บอยู่ดอก ฝีมือน้องชายเฮ็ดสู่กิน
น้องแต่อยากส้มมะกอกพี่
นั่นแหละแนวมัน
ส้มจังหน่อย เป็นอะไรส้มมันวะ
ค่ะ
จัดจัด
จวดเลย
จวดเลย
เอื้อยมักส้ม
กินตอนมันก็ได้ดอก
กินตำมันนี่ต้องแบบนี้แหละ
แม่นครับ มาพี่น้อง
เพิ่นก็จังหน่อยพอหอนก็
กินรส
เอาข้าวใส่ไหม บ่ไผ่แบบว่า
แล้วมันกุ้งหวานดีเลย
ท้องเอียง
หยอกมันสุก
มันยังคาใจยัง
ขอตัวนี้ผมได้หน่อยเดียว ว่าเป็นลืมเข้าใส่กรอกใส่มะนาวบ่ ลืมว่ามีกรอก แต่กินได้ตอนเลย
ลูกชายเราได้ทาน
ผักอันนี้คือแมงแคงนะเนี่ย กินคือแมงแคงนะพี่น้อง
โอ้ย
เดี๋ยวที่เหมือนมันคือแมงแคงอ่ะ
กินกับลาบเนื้อแซ่บ ลองรสแนวมัน ลาบเนื้อก็ยังก็
สวัสดีพี่น้องนะแม่
โอ้ สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า สวัสดีเป็นทางการค่ะ พากันกินยังละซองไอ้น้อง
กุ้งสด
ตำกุ้งสด
กินกับข้าว
ไม่ มันก็ดีแล้วกันที่ว่า
ทองต้องใส่กับข้าว
ไม่ยังเฮ้ย บาปเด้อ
ชวดๆ เลยพี่น้อง
เมื่อแม่จะไปเอาแนวกินมากินนำ
เออ ไปก่อน
กินรสกินรส พากันกินบ่ต้องเลยวะ นั่งนั่นแหละ
มานั่งนำพี่น้อง
ไอ้ตุ่นกินได้อยู่กุ้ง ผัก
ยังได้ปลาแซลมอนทุเรียนทุนกิน เดี๋ยวเมื่อไหร่ก่อน
ว่างก่อน
เงินเดือนออกก่อน
เดือนออกอยู่ระยองเลย
โอ้ เงินเดือนออกไประยองแล้ว
เดือนออกมาระยองแล้ว ออกที่ 22 นั่น
เมื่อวันที่ 22 เนาะ แย่เมียแล้ว
จังหวะมันยังบ่มา มันสิทันแล้วบ่ล่ะ
อ่ะ เขาบอกที่ 16 ประมาณนี้ เขาบอกที่ 16
ก็ไม่แน่ใจ ถ้าเกิดวันที่ 16 มันไม่มาล่ะ
โอ้ มัน
ถ้ามันไม่ทันกลับ มันก็ยังไม่ได้กลับ มันยังไม่เสร็จ จะไปไปมามาไม่ได้นะ เหนื่อยมากเลย
ของขวัญวันเกิดน้องเขาส่งไป
ใช่
เดี๋ยวได้เลยไม่น่าหายเนี่ย
นี่ไงลูกอ่ะ มันก็ต้องเร่งให้มันแล้วแหละสองมื้อน่าจะแล้วถ้ามันมา16
อืมยากอยู่ดอก นัดมันก็จะเป็นนัดนะเนาะใหญ่
บ้าสินัดสิบ่ให้มาบ้าบ่เอาเงินคืนไปซื้อบ่อนใหม่ได้
อืม แม่น
บ่ได้ยากเลยเนาะเงินเฮา
อืม
ทีนี้อะไร
บ่ได้สอได้ไปสิ
ฮอด 16
ฮอด16มาคือไปถอนเงินโลด
อืม
เงินเฮาไป2-3 หมื่น ไปจองเวลากับมันอีหยัง จองเวลาก็เสียเวลาไปซื้อบ่อนอื่นเยอะแยะ มันก็บ่ได้ลดให้เฮาดอก
ธรรมดาน่ะที่ผลิตออกมาเท่าละ10ก้อ10ก้อเนาะเอามาให้เฮาก่อนนะ
อันนี้แม่นยังไงแม่น
ต้มปลา
บอกนี่นะ กล้างไหลเด้อ
ก้างก็ก้างง่าย
ทอดบ่จักสุกหรือบ่
อืม อีตุ้นสิก่อน
ไอ้โต
อืม
ไปกินจ้ำมันก็จ้ำกินนี่แหละตกขักตกขักกินนี่แหละ
อืม
ไอ้สุกกินข้าวยังนี่
กินก็มันนำกันนะ
กุ้งจะต้มกิน
ยังไหล
ต้มกินกับกุ้ง
อืม กลางข้อดิบ
อยากไปตลาดราตรีไปหาแนวกิน
อืม มันเขาเจ้าไหวบ่บัด ของถูกไหมอ่ะ มันโทษเห็นเย่เป็นยากไปกันบ้าน
บาง นาง
อืม
เอาในใส่นะเอาอยู่นี่อยู่ในมือแม่
ก้าหัว
เดี๋ยวเอาในนี่กับเขาเด้อ
ข้าจะหัวว่าซั่น
เพิ่นโทษเห็นเย่หลานน้อยเพิ่นเย่หลานน้อยเพิ่นก็ยากนำเครื่องเรียนเพิ่น
เรียนหนังสือดิ
อืม
เพิ่นเฮียนอยู่ทางนอกพี่สาวนอนทางในห้อง
อืม อืม
ทางแม่ก็โทรไปยันบ่เสือเนาะให้เบิ่งให้เบิ่ง
อยู่ไสว่าอยู่ไส
อืม ความเป็นห่วงคือเราเป็นห่วงมาหน้าเนี่ยเนาะ
ดีละรอบคอบแล้วนะจี
อืม ยันว่าเจียว่า ยันแม่นั่นน่ะขึ้นนำมาสิตัวเนาะ
อะไรน้อยบ่เคยตัว
อืม
แต่อยากเห็น มันเห็นด้วยตามั่นใจ
สมมุติว่าพี่สาวเพิ่นลงไปตารางจังซี่นะ ก็สิบ่อยู่นำอีหลีแค่ชั่วประมาณ10นาทีแม่ใจขาดแล้ว
ก็บอกว่าหนูอยู่ข้างนอกพี่สาวอยู่ข้างใน
อืม ยามเวลานอนนอนนำกัน
อยู่นอนหนังสือ
นอนนำกันบ่นอนนอนคนละบ่อน
อืม
กัน นอนกันนอนกันคนละส่วน
อืม
นอนกันนอนคนละส่วน
มือถือของไผของมันเด้
หน้าจอไผมัน
อืม
เขาแบ่งเรียบร้อยเด้
อืม
เอาไปนอก ห้องอย่างนี้ห้องหยัง ห้องเขาไม่ให้ออกว่ะ
ห้องทักทายลุงสุก หน้าเพิ่นแม่ตุนจะได้นั่ง
ไม่ได้
มาพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ชวดชวด
อันนี้ผักเสริมเลยพี่น้อง กินแซ่บใหญ่
อืม หลายตัวเลย
เมนูมักไอ้ตุน
อืม
น้องจัดสู้กิน ลาบงัวตำกุ้งสดไว้ใจ ปลาตุนกับบ่าวเพชร
แม่น คันพอสุกเราบอกกันเลยพอสุกกินดิบบ่ค่อยได้ พอสุกลองกินน้ำน้องม้วนได้
ไอ้จูเรากินมันยำมันยำกันลาบงัว
อืม
มาพี่ มาพี่ลูก มามานี่ไหม
อันนี้ผักอีหยังก็เย่เจ้าเจ้า
เบิ้งลูกแม่เจียน
ไอโต
ฮะ
ไอโต
ปอกอันนี้ให้ปอกผลไม้ให้มาพี่
เด้อ ใบโต
พระอีโต
เอาผักอีโต มันจี พี่น้องเคยกินแมงแข้งกันถึงรู้จักเลย ไม่ใหญ่เนาะกินคือแมงแข้งนี่แหละ แต่ก็แซ่บเลย
เนี่ยมัน ผักอีโต
ผักอีโต
แต่อยู่นี่ผมจะเรียกผักอย่างบุกจัก แล้วมันก็จะมีอีกผักอย่างหนึ่งอีก แซ่บผักอะไรกัน
นั่นน่ะเขาพวกกันนี่พอดีเลยต้มตำๆนะเฮียเนาะ
แก่ข้าว การผู้สุกเสียบ่ใกล้แหละผู้สุกมันเพิ่นกินกะติบเสียแล้ว กินบ่เป็น
ครับ
แม่ย่าบ่กินเฮา
เดี๋ยวให้แม่ผมมาเบิ่ง
อืม
ทางไหนผม
เบิ่งมันหลังแม่มันหลังข้างหลังนะ
ไหน
อ่า
แม่ไปไหนลูก
นั่นเอง ข้างหลัง
แต่แม่เนาะเขาเนื้อติดหน้าติดตา
มันไปแล้วตัวกวนไปแล้ว
มันไม่ได้นะ ถามพี่น้องญาติพี่น้องไปนางเบิ่งสองไอ้น้องนะ ไอ้ตัวนี้กินข้าวจ้าซะ
ไอ้ตุนหลังไม่อีก
ปลานี่ก็
ผมว่าไปคำสุดท้ายได้ไหมเนาะ
ไปต่อ
คำสุดท้าย
มาหาแม่เนาะ เป็นมันงามอะไรมานาน
อ๋อว่าหัวน่ะ เบิ่ง เนี่ยพยันหนูสิเจาะกิน
เอา
บัดนอนนี่มันสิเจ้ากินของมันนี่
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะ แย่เฮาเนาะ
แม่นจ้าพี่น้อง
แม่น ไว้พ้อใหม่คลิปหน้า ฮักกันแพง อย่าลืมกดติดตาม ทั้งบ่าวตุลทั้งบ่าวเพชรด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กินให้เบิดก็บ่กินมันจ่ม
เอาพี่ตุลเฮาเด้ หลังไมค์
หลังไมค์
ครับผม พ้อใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
นกไม้
โอ้ นี่บอสจะบอสไปเอาเนี่ยพี่น้องเบิ่ง นี่พอสุกแล้วกินอันนี้อิ่มแล้วพี่น้อง
ยังมาโซ่
บ่ ปลาส้ม
ปลาซูแล้วทอดปลาส้ม
เออ แล้วกินปลาส้ม
นี่ไปสิแล้วกินบ่ได้ดอก
พี่น้องถามว่าไอ้ลุงสุกกินหยังวะเนาะแย่เนาะ
เออ กินปลาส้มแล้ว
แม่น พ้อใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง